มีลูกค้าเข้ามาสอบถามนะครับว่าเอ๊ะแซนด์วิชพาเนลคืออะไรนะครับแซนด์วิชพาเนลเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าแต่เดิมเนี่ยมันถูกนำมาใช้ในการทำห้องเย็นหรือห้อง clean room ต่างๆนะฮะในโรงงานนะครับซึ่งจริงๆแล้วได้นับรับความนิยมเนี่ยหรือใช้งานมานานแล้วนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยมีการนำ iso wall เนี่ยออกมาใช้กับบ้านประเภทบ้านน็อคดาวน์หรือบ้านคนทั่วไปนะครับจริงๆแล้วข้อดีของเขาเนี่ย ก็ พูดง่ายๆนะครับว่า มันสามารถเก็บความเย็นได้ดีนะฮะแล้วป้องกันความร้อนจากภายนอกเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงจะเหมาะกับอากาศของบ้านเราในตอนนี้นะฮะซึ่งมีความร้อนนะฮะร้อนขึ้นทุกวันนะครับ ส่วน iso wall เนี่ย ส่วนประกอบหลักๆของมันนะฮะตรงกลางจะเป็นโฟมนะครับส่วนสองข้างเนี่ยจะเป็นอลูซิงค์นะฮะเคลือบสีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงความทนทานเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบนะฮะถ้าเทียบกับพวกไม้หรือวัสดุอื่นๆนะครับ และข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือ ที่คนทำบ้านจะชอบมากคือน้ำหนักเขาเบาครับ พอน้ำหนักเบาเนี่ยปัญหาเรื่องโครงสร้างเนี่ยเราก็จะจะลดภาระนะฮะเรื่องการทำโครงสร้างรากฐานนะครับได้เยอะนะครับ และในส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนจะสงสัยว่า แล้วมันเป็นโฟมเนี่ย มัน เวลาใช้งานเนี่ยโฟมมันมันมันจะเหมาะหรือกับการการใช้ในบ้านนะฮะมันจะลามไฟไหมหรือว่ามันจะติดไฟหรือเปล่านะจริงๆแล้วจริงๆแล้วตัวนี้เขาออกแบบมาแล้วนะครับว่าเป็นเป็นวัสดุอ่ากันไฟนะครับ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะฮะตอนนี้เขาจะใช้งานกันคือบางคนเนี่ยเอาไปใช้เป็นหลังคาด้วยนะครับซึ่งหลังคาเนี่ยพอเป็น iso wall เนี่ยในการทำโครงหลังคาหรือโครงสร้างบนหลังคาเนี่ยเราก็จะลดเหล็กได้นะครับเพราะตัวนี้ถ้าเราใช้เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่จะต้องการสร้างบ้านหรือต้องการมีบ้านน็อคดาวน์สักหลังหนึ่งนะก็ลองมองหาวัสดุที่สามารถจะทดแทนวัสดุตัวอื่นก็ iso wall ก็เป็นทางเลือกตัวหนึ่งนะฮะที่ที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับการใช้งานนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, baby.